สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคือแบบ คิดอะไรพี่เลนออกอะไรไม่รู้เราจะมากิน มาม่าเผ็ดคือเป็นคนที่ชอบกินเผ็ดนะแบบกิน เอ่อกินส้มกินยังจะมากินเผ็ดแต่ว่า ไม่เคยกินมาม่าเผ็ดมาก่อนแต่ทีนี้ก็แบบมาม่าเผ็ดเกาหลีก็จะแบบราคาสูงไปเนาะเราก็เลยไปซื้อมาม่าตัวนี้มา มาม่าตัวนี้นะคะไม่รู้มันอ่านว่ายังไง อิมชิงอิมชังอะไรไม่รู้ สิบบาทเราก็เลยจะมากินแต่ว่ามันเผ็ดจริงๆเคยกินแล้วแต่ว่าเราก็จะมากินแต่ก่อนอื่นเรา ไปต้มให้แบบมันสุกก่อนเนาะเพราะจะกินอย่างเงี้ยก็กินไม่ได้เราไปต้มก่อนนะ ชะดา ต้มเสร็จแล้วนะคะต้มเสร็จแล้ว นี่ก็เป็นหน้าตาจริงๆในซองมันไม่มีอันนี้นะเราก็เลยเอามา แก้เผ็ดเพราะว่าดูทรงคือจะเผ็ดมากดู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 สีเครื่องปรุง ไฟลุกกันเลยทีเดียวเดี๋ยวเรามาดู วิธีกินคร่าวๆที่เขาบอก อ่าวิธีต้มสิไม่ใช่วิธีกิน ก็จะแบบนำบะหมี่ไปต้มกับน้ำเดือดสี่ร้อยมิลลิลิตรทิ้งไว้ห้านาทีเทน้ำออก ให้เหลือน้ำประมาณหนึ่งช้อนฮึ อ๋อเหลือหนึ่งช้อนเพื่อที่จะไม่ให้แห้งเกินไปหมด แล้วก็เติมพริก หรือว่าซอสลงไปเลยก็ กินได้แล้วแต่ว่าประเด็นคือไม่มีตะเกียบ กินกับยังวะเนี่ย กินกับแข้วนะคะแข้วก็คือฟันแล้วก็นะไปเอาส้อมมา This is a ส้อม This is a ส้อมอันนี้คือส้อม This is hot dog อย่าบอกนะว่าเรียนอังกฤษกับใคร ขอตัวคนให้เข้ากันก่อน เข้ากันแล้วอุ้ย ดูสิ มันเหมือนแบบ หม่าล่าอ่ะมันเหมือนหม่าล่าจริงๆเลย อ่ะ เราจะมาดูคำแรก ขอกินแบบผู้ดีผู้ดีหน่อยนะ เวลาผู้ดีเขากินเขากินคำไม่ใหญ่ อันนี้คือไม่ใหญ่ คำแรก หิวก็หิวแต่กลัวเผ็ดก็เผ็ดนะ โอ้ my god กินเข้าไปอ่ะ มันเหมือนจะแบบเค็มๆ พอเคี้ยวเสร็จอ่ะมันจะเผ็ดวูบอ่ะอืมแต่ว่าอันนี้ไม่เป็นไรอ่ะ เผ็ดไม่เยอะ แกล้มด้วยอันนี้ไง โอเค กินอันนี้ แล้วก็แกล้มด้วยสโมกี้หรือฮอทดอกเนาะ มัน เออ มันเค็มอ่ะ เค็มเพราะอะไร อุ้ยดูสิ ทุเรศมากเลยอ่ะ มันเค็มอ่ะ มันเป็นเค็มๆ เหตุผลที่ใช้มาม่า เอ่อ อิมจัง อิมจง อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันหนึ่ง ราคาถูก สอง ไม่เผ็ดมาก แล้วถ้าเป็นมาม่าเกาหลี เผ็ดของเกาหลีก็ สี่สิบห้าสิบบาท แล้วก็แพง กินก็แบบไม่อิ่มข้าว และที่สำคัญมันเผ็ดมาก แต่อันเนี้ย สิบบาท เผ็ดไม่มาก ก็พอกินได้ ถามว่าอิ่มแทนข้าวไหม ก็น่าจะกินได้ ตอนนี้เป็นเวลาน่าจะเกือบเที่ยง ก็ไม่ต้องกินข้าวเที่ยง กินอันนี้เสร็จก็คืออยู่เลย แต่ว่าไม่รู้ว่าจะแสบท้องไหมนะ เดี๋ยวกินให้หมดก่อนดีกว่า
Blackpink in your area. Blackpink in your area.
Being a bad girl, I know I am. And I'm so hot, I need a fan. I don't want a boy, I need a man.
ค่ะกินเสร็จแล้วนะคะ ก็มาสรุปว่ามาม่าเนี่ยไม่เผ็ดมาก ก็พอกินได้ แต่ว่าแบบก็มีเผ็ดเค็มๆบ้าง ก็หาซื้อมาลองกินดูเนาะ อยากรู้อะไรก็หาซื้อมาลองกิน แต่ว่าอร่อยอยู่นะคะ พอมีอะไรกินแบบกับแกล้มไส้กรอกไข่หรืออะไรอย่างเงี้ยกินด้วยไม่งั้นมันจะเผ็ดแล้วก็เค็มมาก ตอนนี้ก็คือเริ่มเผ็ดแล้ว สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย